สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเค้กสาระเค้กกันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะอยู่กันแบบห่างไกลหน่อยนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาทำวิทย์หรอจ๊ะกันอีกแล้วนะคะ ก็คือการทำลูกโป่งลอยฟ้า นั่นเองนะคะ แต่ว่าเค้กก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้ไหมงั้นเรามาลองทำกันดูเลยดีกว่าไหมมาลอง อุปกรณ์นะคะก็มีไม่มากนะคะ ก็จะมีเป็นขวดนะคะ เป็นขวดแก้วนะคะ ใช้เป็นขวดพลาสติกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาที่อุปกรณ์มันทำปฏิกิริยาอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้กัดกร่อนพลาสติกของเรานะคะ ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ขวดแก้ว มีน้ำยาล้างท่อนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นฟอยล์ค่ะ อลูมิเนียมฟอยล์นะคะ แล้วก็จะเป็นลูกโป่งของเราค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเทน้ำยาล้างท่อของเราค่ะ ลงไปในขวด ก็จะเทประมาณนี้นะคะ ก้นก้นขวดเนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์ของเราค่ะ เมื่อเราใส่อลูมิเนียมนะคะ ฟอยล์ลงไปในขวดแก้วของเราแล้วนะคะ จะตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ก็ไม่ได้ใส่เยอะมากนะคะ แล้วก็เอาลูกโป่งของเรานะคะ หยิบลงไปเลย อุ๊ย ขึ้นมาแล้วทุกคน ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้เขาทำปฏิกิริยา โอ้แต่ดูสิทุกคน มันขึ้นมาแล้วทุกคน ดูสิ และนี่นะคะทุกคน เมื่อทิ้งไว้สักพักนะคะ เขาก็จะ โอ้ ขยายขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ตรงขวดนะคะ อุณหภูมิร้อนมากนะคะ ก็คือตัวน้ำยาล้างท่อนะคะ เขาทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ เพื่อที่จะย่อยสลายฟอยล์ของเรานะคะ ทำให้เกิดเป็นแก๊สขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูค่ะว่ามันลอยฟ้าได้จริงไหมนะคะ ก็ใช้กระดาษทิชชู่ของเรานะคะ ในการแกะ มันร้อนมากทุกคน จะมัดลูกโป่งนะคะ ด้วยหนังยางกันนะคะเรามาปล่อยดีไหมทุกคนลอยไหมทำไมไม่ลอยอ่ะ ทำไมคนอื่นเขาทำแล้วมันลอยอ่ะ ทุกคนทำไมมันไม่ลอยอ่ะ มันหนักเหรอ มันไม่ลอยค่ะทุกคน เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็สรุปแล้วนะคะ เราก็ทำให้ลูกโป่งไม่ลอยนะคะ แต่ว่าเห็นคนอื่นเขาทำทำไมมันลอยเนาะ พอเรามาทำตามเนี่ย มันก็ไม่ลอยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไปผิดพลาดตรงไหนนะคะ เดี๋ยวต้องมีคลิปแก้ตัวนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันบ้างไหม ถ้าทุกคนชอบใจนะคะ ก็กดไลค์ กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เค้กในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย